อ่ะเดี๋ยวเราสลับมาดูกันที่บรรยากาศโดยรวมของตลาดหุ้นไทยเช้าวันนี้กันบ้างรวมถึงการกำหนดกลยุทธ์ด้านการลงทุนนะฮะเดี๋ยวไปกันที่คุณกรภัทรวรเชษฐ์ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่หัวหน้าสายงานวิจัยจากบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีสวัสดีครับคุณกรภัทรครับ
สวัสดีครับคุณบุรพาคุณสุภชัยครับผม
ครับสวัสดีครับ
1,220 จุดอันนี้ก็เป็นระดับดัชนีล่าสุดคำถามคือยืนได้ไหมมีโอกาสไปต่ออีกหรือเปล่า
<laughs> ครับผมว่าเห็นภาพเปิดวันนี้ต้องบอกมองค่อนข้างดีเลยนะครับการที่ SET ไม่ได้เปิดดีดขึ้นไปนะ
อืม
อือฮึ
ครับเป็นการพักตัว คลอเคลียร์แถวเส้นค่าเฉลี่ย75วันนะครับซึ่งมันอยู่ที่1219เนี่ยมีโอกาสไปต่อนะครับ <coughs> ผมชวนคุยแบบนี้แล้วกันนะครับคือมันมีความคล้ายบางอย่างนะครับเทียบกับช่วงโควิด -19 นะครับ
อือฮึ
คุณบุรพาคุณสุภชัยก็จะจำได้ว่าตอนนั้นน่ะเราเจอเรื่องล็อกดาวน์นะครับ
ฮะ
อือฮึ
ประมาณสักเดือนมีนาคมหุ้นก็ดำดิ่งลงไปนะครับ969 จุดเนาะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ
โดยประมาณ
หลังจากนั้นก็เด้งแบบ V shape ขึ้นมาเลยนะครับเด้งแบบ V shape ขึ้นมาเลยนะครับเด้งจากอะไรบ้างก็ หนึ่งก็มาตรการของตัวตลาดหลักทรัพย์ด้วยนะครับสองก็คือภาพของตัวเทรนด์นโยบายการเงินโลกเองเนี่ยมาเป็นนโยบายการเงินผ่อนคลายกันหมดเพราะว่า
ครับ อือฮึ
รู้ว่าสภาพคล่องนะครับมันขาดกันแน่ๆนะครับอันที่3ก็คือในประเทศก็ต้องมีเงินใหม่นะครับตอนนั้นเราออก SSFX ออกมานะครับ3 เดือนด้วยกันก็เมษาจนถึงมิถุนายนเงินเข้ามาตลาดหุ้นนะครับตอนนั้น
อืมอืม
SSFX เนี่ยนะครับเน้นตลาดหุ้นไทยนะครับก็เข้ามาสัก 7,000 ล้านบาทนะครับโดยภาพรวม
อืม
เรามาดูปัจจุบันครับเราเคยคุยกันไปว่า reciprocal tariff เนี่ยนะครับคือ ความเสี่ยงใหญ่ที่สุดปีนี้นะครับมาเมื่อไหร่เนี่ยตลาดลงแน่แต่เราก็ <coughs> รอดูว่ามันจะออกมาแรงขนาดไหนซึ่งออกมาเนี่ยเห็นว่าตลาดลงไป bottom นะครับวันที่
ครับ
reciprocal tariff ประกาศออกมาพอดีนะครับระดับ index level ลงมาที่ 1,050 กับ 960 เนี่ย index level ใกล้เคียงกันนะครับคุณประภาสุภชัย
อืม
แต่มีจุดหนึ่งที่ต่างก็คือ
อืม
valuation ตลาดหุ้นไทยของปีนี้นะครับ deep discount นะครับ มากกว่าเพราะ earning ในภาพรวมเองเนี่ย มันไม่ได้แผ่วมากขนาดโควิด -19 คือเรามองไป forward ข้างหน้าเนี่ย
อืม
อืม
12 เดือนเนี่ย เราเห็นแหละว่า earning ตลาดหุ้นไทยจะไม่ได้แย่เท่าช่วงล็อกดาวน์แน่ๆนะครับเพราะล็อกดาวน์เองเนี่ย
อืม
earning 12 เดือนข้างหน้าคือแย่แต่หุ้นก็ขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นพอเทียบเคียงแบบนี้นะครับเรามีอะไรเข้ามาอีกนะครับ
อืม อืม
เรามีเข้ามาก็คือพัฒนาการบวกนะครับพัฒนาการบวกรอบนั้นก็คือ นอกจากนโยบายการผ่อนคลายตอนนี้ก็คล้ายๆกันนะเริ่มลดดอกเบี้ยกันนะครับตอนนั้นคือคาดหวัง วัคซีนเพื่อที่จะ
อืม
unlock เป็นบางส่วน ซึ่งวัคซีนก็เล่นกับการพัฒนานะครับสำเร็จเฟส1เฟส2เฟส3ของจริงเนี่ยมาปลายปีเลย
อืม
นะครับจำได้นะครับแล้วก็ ตัว long term fund ก็เข้ามาประมาณสัก3เดือนด้วยกันนะครับจาก SSFF นะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยเรากำลังเล่นกับ trade deal ซึ่งมันมีโอกาสที่จะค่อยๆได้ดีลทีละประเทศในอีก 1-2 เดือนข้างหน้านะครับเพราะฉะนั้นตลาดเนี่ยจะวิ่งขึ้นมากับ trade deal และเงินในประเทศครับจากไทย ESGX 2 เดือนนี้พฤษภามิถุนายนนะครับ
อืม
ผมประเมินว่าเงินจะมากกว่ารอบตัว S S S F เพราะอะไรแรงจูงใจมากกว่า 1 คือลดหย่อนได้มากกว่า 300,000 บาทนะครับอันนี้ไม่รวมตัวยอด
อือฮึ
RTF ที่โยกมานะซื้อ 2 เดือนนี้ได้มากกว่านะครับรอบนั้นแค่
อืม
200,000 2 คือเทอมในการถือครองสั้นกว่า รอบนั้นคือ 10 ปี
10 ปี
รอบนี้คือ 5 ปี และไม่พอครับ ไม่พอก็คือมันไม่ได้จบแค่นี้ S ตัวไทย G เนี่ยนะครับมันจะเข้ามาอีกต่อเนื่องไปอีก 5 ปี แต่รอบนั้นเนี่ย S S F X มันเข้ามาก้อนเดียวก้อนสุดท้ายนะครับเพราะฉะนั้นในแง่ของแรงจูงใจให้คนซื้อเพื่อลดหย่อนภาษีมีมากกว่ารอบนั้น
อื ม
อืม
มีจุดที่รอบนั้นดีกว่ารอบนี้เรื่องเดียว คือขาย 3 เดือน รอบนี้ขาย 2 เดือนนะครับ เพราะฉะนั้นเรา evaluate เม็ดเงินเนี่ยประมาณ 8,900 เป็น minimum จะถึง
อืม
15,000 ล้านบาทที่จะเข้ามาตลาดช่วงนี้ เพราะฉะนั้นเซ็ตไทยเนี่ยมีโอกาสสูงครับที่จะ ฟื้นตัวในลักษณะเดียวกับรอบปี 2020 นะครับ ก็คือขึ้นไปก่อนนะครับแต่ว่าลุ้นนิดเดียวครับ
อือฮึ
เบรก1254 ได้ ผมคิดว่ากรอบ 1,300 ถึง 1,350 จุด จะเป็นจุดที่เซ็ตขึ้นไปพักตัว
อืม
แล้วก็ค่อยๆไหลลงมานะครับ เพื่อประเมินเรื่องตัว factor ใหม่ๆถัดไปนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เองวันนี้ดูแนวต้าน 1235 ก่อนนะครับ แนวรับอยู่ที่
อือฮึ
1210 นะครับ แล้วก็แนวต้านหลักก็ 1,254 ถ้าผ่านได้นะกรอบ 1,300 1,310 น่าจะได้เห็นกันครับผม
อืม
อืม
ถามอย่างนี้คุณกรภัทรฮะไม่ใช่อะไรอันนี้เพื่อให้มันเห็นภาพที่ชัดเจนคือเท่าที่ดูเนี่ยเมื่อวานหลักๆเราก็น่าจะขึ้นมาจากกรณีที่จีนเองก็เตรียมจะเจรจากับสหรัฐตรงนั้นถือเป็นเซนติเมนต์เชิงบวกนะฮะเป็นข่าวชิ้นใหญ่ที่สุดที่เข้ามาหนุนนำตลาดทีนี้ถ้าถามย้อนกลับมาบ้านเราบ้างเนี่ย
ครับ ครับ
เรายังพอมีอะไรดีหลงเหลืออยู่บ้างไหมที่มันทำให้หุ้นขึ้นมาเมื่อวานนี้
ครับจุดที่ดีก็คือความถูกนี่แหละครับ
ความถูก
คือตั้งแต่ต้นปี 2025 เป็นต้นมาเนี่ยเราเห็นแล้วว่าตลาดหุ้น MSCI EM นะครับก็คือตลาดเกิดใหม่นะ outperform ตลาดโลกครับคุณบุรพางสุภชัย
อืม
อืม
คือเห็นภาพชัดเจนมากเพราะเงินมันเข้ามาที่ฮั่งเส็งเงินเข้ามาที่จีนก่อนนะครับแล้ว earning revision ของตัวตลาดหุ้นเอเชียก็เริ่มเป็น revise up ด้วย แต่มันสะดุดตอน reciprocal tariff ต้นเดือนเมษา throwback มาหมดเลยนะครับจนทุกคนคิดว่ามันจบแล้ว แต่กลายว่าเทรนด์ของเม็ดเงินไม่ได้เปลี่ยนครับ พวกนี้ยัง outperform ตลาดโลกขึ้นมาต่อนะครับผมเลยไปดูต่อว่าเอ้ยตลาดเกิดใหม่มันมีอเมริกาใต้ด้วย มันมีพวก ยุโรปตะวันออกด้วย เอาแค่เอเชียแล้วเอเชียก็เป็นภาพเดียวกันครับเอเชียคือ
อือฮึ
outperform ตลาดโลกตอนนี้
อืม
นั่นหมายความว่าอะไรครับ เขากำลังคิดกันว่า ภายใต้การตั้งกำแพงภาษีแบบนี้นะครับเศรษฐกิจสหรัฐเองมีแต่ จะโตช้าลงนะครับ แล้วก็จะ slow down ลงไป
อืม
ท้ายสุดต้องมีการ เปลี่ยนนะครับ
อือฮึ
เรื่องวงจรดอกเบี้ยนะครับ ตอนนี้เฟดอาจจะ hawk นะเมื่อวานคงดอกเบี้ยใช่ไหม
อือฮึครับ
แล้วท่าที hawk เนี่ยเดี๋ยวประเมิน impact แต่ท้ายสุด pivot เฟดจะมาครับ เฟดจะคลายในเรื่องนโยบายการเงินแน่ๆนะครับเพราะว่าท้ายสุดต้องมา pro growth ครับเศรษฐกิจจะไปไม่ไหวนะครับเพราะฉะนั้นมันเลยเป็นภาพที่ทำให้เราเห็นว่าตลาดที่
อืม
premium valuation กว่าในเชิงเปรียบเทียบ แต่ยังไม่เป็น recession ก็คือสหรัฐเนี่ย มันจะมีเงินบางส่วนที่เขาค่อยๆ trim ออกมาแล้วมองโอกาสอื่นๆนะตลาดที่ถูกอื่นๆนะครับโดยเฉพาะเอเชียเงินเข้ามานะครับบ้านเราก็เป็นหนึ่งในนั้นครับที่ตลาดอยู่ในโซนถูกนะครับแต่ว่าผมเคยพูดไปว่าเม็ดเงินอันแรกมันไม่ได้เข้าหุ้นหรอกมันเข้าพันธบัตร
อืม
เห็นว่าตอนนี้เงินเข้าพันธบัตรเร่งตัวมากเพราะอะไรครับเพราะว่าประเทศต่างๆในเอเชียต้องลดดอกเบี้ยมากกว่า cycle 1819 นะครับเพราะ
อืม ครับ อืม
1819 เนี่ยทรัมป์ 1.0 กำแพงภาษีไม่ได้แรงขนาดนั้น แต่ตอนนี้กระทรวงการคลังทุกประเทศหลังโควิดเนี่ยจำกัดกันหมดเพราะฉะนั้นนโยบายการคลังจะคลายเยอะมันเลยเป็นที่มาเงินมันเข้าตัวตลาดพันธบัตร
อืม อืม
ทุกประเทศในเอเชียแบบเร่งตัวบ้านเราก็เช่นกันนะครับและท้ายสุดจะซื้อหุ้นด้วยในเชิง relative เพราะหุ้น
อืม
มันจะเริ่ม attractive มากขึ้น ยิ่งยิวต่ำไปเท่าไหร่นะครับจะทำให้
อืม
earning ตลาดหุ้นเนี่ยมัน attractive กว้างขึ้นเรื่อยๆสุดท้ายสุดเงินก็จะมี switch มาที่ตลาดหุ้น
อืม
ซึ่งคุณประภาสุชัยคงตกใจตอนนี้พันธบัตร10 ปีไทย
อืม
โอ้โห
เออ
1.8 ลองไปดูของสหรัฐดีครับ
1.8 อืม
4% บวกลบใช่ไหม
เออ
อืม
ครับหรือ
ครับ
อืม
above กว่าด้วยของเรา 1.8 ครับนั่นหมายความว่าพันธบัตรระยะยาวบ้านเราโหยิวต่ำมากอะนะครับยิวต่ำมากเขาคาดว่าดอกเบี้ยมันจะลงนะ
อืม อืม
อ่า
ครับแบบเร่งตัว 5 ปี ตอนนี้เหลือเท่าไหร่อ่ะ 1.52ตัว 1 ปีเหลือ
อืม
1.55 นะครับซ้อนลดดอกเบี้ยลงอีกครับ
อืม
มันก็เป็นที่มาว่าเดี๋ยวตลาดหุ้นเองก็จะเล่นกับนี่แหละครับเวลาดอกเบี้ยลงเรารู้อยู่แล้วเนาะว่า
อืม
multiple ของตลาดมัน re-rate ขึ้นไปได้
ครับ
อืม
คนก็จะสวิชมานะครับมากขึ้นเพราะฉะนั้น long term fund บ้านเราจะเข้ามานะครับแล้วคนที่อยู่ saving เยอะๆเนี่ยจะเริ่มสวิชเงินเข้ามามากขึ้นเพราะฉะนั้นโครงสร้างตลาดเมื่อวานชัดเจนว่ากระจายตัวใน Big Cap ดีนะแต่ว่าต้องบอกแบบนี้ก่อนว่าเศรษฐกิจจริงยังไม่ดี แต่ว่าราคาสินทรัพย์ที่ถูกมันก่อให้เกิด
อืม
tactical rotation นะครับที่หนุนตลาดฟื้นนะครับเห็นวันนี้เด่นๆเลยเอา top pick เนี่ย
ครับ
ผมมองไปที่ GULF Energy นะครับในการลงทุนลุย
อืม
Data Center เนี่ย ภาพบวกนะครับต่ออุตสาหกรรมเราระยะกลางระยะยาวนะหลายคนบอกว่าระยะสั้นมันไม่ได้บวกมากเรื่องการลงทุน
ครับ อืม
Data Center อันนี้ก็จริงนะครับบวกต่อเศรษฐกิจจริงตอนแรกไม่มาก แต่ถ้าคุณไม่ทำในอีก 3 ปีข้างหน้าเนี่ยคุณจะถูกทิ้งไว้ข้างหลัง เพราะฉะนั้น
อืม
การที่มีลงทุนใหญ่ๆเข้ามาเนี่ยดีนะครับตัว GIP นะครับ BlackRock ที่เข้ามา invest ในบ้านเราเนี่ยจะทำให้อุตสาหกรรมบ้านเราเองมีความคาดหวังระยะกลางยาวมากขึ้นว่าเฮ้ยเทรนด์ของนำ
อืม
AI มาใช้ AI adoption จะเกิดในบ้านเรานะครับเพราะฉะนั้น GULF เด่นนะครับถัดมาผมว่า Big Cap ที่อยู่ในโซนล่างแล้วเดี๋ยวตลาดจะให้ดึงขึ้นมาก็จะเป็นตัว AOT นะครับอันนี้ก็ลองตามดูกัน
อืม
แล้วก็ธีม China Play ยังเด่นอยู่นะครับก็คือปูนซีเมนต์ไทยนะครับวันนี้ top pick 3ตัวประมาณนี้ครับผม
อืมนะครับผมขออนุญาตไปที่ GULF นิดหนึ่งครับวันนี้
ครับ
ถ้าตามไทม์ไลน์เนี่ยคาดการณ์กันว่า GULF เองอาจจะประกาศผลประกอบการออกมาในวันนี้
งบ ครับผม
ดูแล้วทิศทางเป็นยังไงฮะสำหรับงบ GULF
ครับจริงๆโมเมนตัมของ earning เนี่ย GULF มันมีเรื่องของการCOD นะครับใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆเนี่ย
อืม
จริงเรามองภาพค่อนข้างบวกนะครับว่า GULF เนี่ยจะมี earning นะครับที่เป็น core operating เนี่ยค่อยๆดีขึ้นต่อเนื่องนะครับ
อืม
จริงๆเนี่ยในส่วนประมาณการนะครับกำไรปี 2025 นะครับกับ target price ที่เราทำไว้กำไรเนี่ยเราทำไว้ที่26,000 ล้านบาทนะอันนี้เป็น
อืม
core profit นะครับ
ครับ
ที่ target price 56.5 เนี่ยเรายังไม่ได้รวม synergy ด้านอื่นเข้ามาเลยนะครับเพราะว่าเรา
อืม
รอดูความชัดเจนในหลาย ๆ เรื่องก่อนนะครับซึ่งผมคิดว่ามันมี upside ที่เราจะ unlock ขึ้นนะครับนี่ก็อยากให้ทุนเองเนี่ยก็ให้ตามพัฒนาการในเรื่องตัว upside ของตัว GULF นะครับจะเป็นหนึ่งในหุ้นที่นำดัชนีตลาดหุ้นไทยแหละแน่ ๆ นะครับรอบนี้ครับผม
นะครับขออีกหุ้นหนึ่งก็คือตัวของ SCC เนี่ยดูแล้วพัฒนาการคือในรอบ 5-6 วันทำการที่ผ่านมาก็ถือว่าขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะฮะหลังจากที่งบออกมาเนี่ยนะฮะเอ๊ะดูแล้วเนี่ยยังพอมี upside เหลืออีกมากน้อยแค่ไหนอย่างไรฮะ
ครับโอ้ต้องบอกว่าปิโตรเคมีสายโพลิเมอร์เนี่ย มันมี spread ที่เร่งตัวดีขึ้นมามากๆนะครับ spread ล่าสุดของ
อืมครับ
ตัวปูนซีเมนต์ไทยเนี่ยแถว400 แล้วนะครับ400 นี่ดีกว่าปีที่แล้วทั้งปีนะครับอันนี้เป็นโซนที่ต้องบอกว่า
<laughs> อ่า ครับ
ขาที่ดีนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่มันได้จากเรื่องตัวราคาผลิตภัณฑ์อาจจะขึ้นไม่มากแล้วกัน แต่ว่าต้นทุนลงเยอะนะพวก naphtha base นะครับพวก
อืม อืม
gas base เนี่ยลงมาเยอะเพราะฉะนั้นโดยภาพรวมเนี่ย ตอนนี้ตลาดมองหาเรื่องหนึ่งครับ value ที่ balance sheet มัน strong แข็งแรงจริงๆ gap ของปูนซีเมนต์ไทยมันคือผ่านนั้นเลยนะครับ
อืมครับ อืม
industry อาจจะยังไม่ได้เซ็กซี่มากยังไม่ได้เป็น up trend ชัดๆ แต่มันคาดหวังว่ามัน bottom out ไปแล้วได้นะครับ
อ่า
ขณะที่ balance sheet ดูแข็งแรงนะครับดูเป็น value play ได้นะครับหุ้นลักษณะนี้ผมว่า flow เงินใหญ่ๆนะครับจากหุ้นต่างชาติเองเนี่ยก็อาจจะมองเป็น target นะครับ จริงๆ target price เราวางไว้ 200 นิดๆเลยนะครับแต่โมเมนตัมระยะสั้นเองดู
อืม
177 ก่อนเลยผ่านได้นะผมว่า น่าจะมีโอกาสที่จะวิ่งนำดัชนีขึ้นได้เหมือนกันสำหรับปูนซีเมนต์ไทย
อืมครับครับ
คุณกรภัทรกราบขอบพระคุณนะครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ยินดีครับ สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
คุณกรภัทรวรเชษฐ์จากบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีครับ
แหมผมว่าน่าสนใจที่คุณกรภัทรเทียบเคียงในช่วงของโควิดนะกับช่วงนี้มันมีลักษณะคล้ายคลึงกันนะแต่ที่สำคัญคือปัจจัยพื้นฐานมันต่างกันนะตอนนั้นถ้ามองไปข้างหน้าตอนที่โควิดมันมืดมิดไปหมดนะแต่ว่าตอนนี้มองไปข้างหน้าเนี่ยมันในแง่ของมีการมี growth ในหลายๆบริษัทที่มีการเติบโตด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย การปรับตัวเพิ่มขึ้นน่าสนใจแล้วก็วันนี้ top pick เลยฮะ3หุ้นเด่นเลยนะฮะก็คือตัวแรกคือ GULF นะฮะตัวที่2 AOT ตัวที่3ก็คือตัวของ SCC นั่นเองครับ
AOT เองเนี่ยก็
ครับ
ถ้ามองในแง่ของข้อมูลข่าวสารนะแล้วก็ใช้การสังเกตดูเนี่ยคือพอมันมีข่าวอะไรที่อาจจะเป็นการสื่อว่า
ครับ
AOT เองอาจจะต้องมีการพิจารณาสถานะคู่สัญญาของ King Power
อืมอาครับ
คือถ้ามันมีข่าวอะไรก็ตามทีที่มันบ่งชี้ออกมาในลักษณะนี้หรือสามารถตีความได้ในลักษณะนี้เนี่ย
ครับ ครับ
ก็ดูเหมือนหุ้น AOT จะตอบรับเป็นบวกนะงั้นโดยสรุปเนี่ยผมว่าวันนี้ปัจจัยหนึ่งที่กดดัน
อา อือฮึ
AOT เลยคือ King Power
King Power ใช่ครับ
ถูกไหมฮะคือมันกดดันทั้งในแง่ของผลประกอบการ
อือฮึ
แล้วก็กดดันในเชิงของ sentiment ที่มีต่อนักลงทุนโดยเฉพาะนักลงทุนต่างชาติ
ครับ
เพราะก็ต้องอย่าลืมว่าในส่วนของปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่าง AOT กับ King Power ตลอดช่วงหลายปีที่ผ่านมานั้นเนี่ย
อือฮึ
ผมว่านักลงทุนต่างชาติไม่มากก็น้อยคงจะมีความคลางแคลงใจ
อือฮึ
ว่าเอ๊ะไอการปรับเปลี่ยนการแก้ไข
อืม
สัญญา
ครับ
นะฮะหรือว่าการปรับเปลี่ยนเงื่อนไขการชำระค่าตอบแทนให้กับ AOT เนี่ยคือมันทำได้ในลักษณะนี้หรือมันแฟร์กับ
อืม
AOT ที่เขาถือหุ้นอยู่หรือเปล่า
อาๆๆ
และถ้าทำได้ถึงขั้นนี้มันจะไปทำอะไรอื่นใดที่อาจจะก่อให้เกิดความเสียหายต่อ AOT ที่เขาถือหุ้นอยู่หรือไม่ นะตรงนี้มันก็เลยกดดันทั้งในเชิงของผลประกอบการ
อืม
แล้วก็กดดัน
ครับ
อารมณ์ความรู้สึกของนักลงทุนต่างชาติที่มีต่อ AOT
เออ
เพราะต่างชาติเนี่ยไม่ชอบอะไรที่มันถูกแทรกแซงได้แบบนี้
อาๆๆใชๆๆ
หรื่อดูเหมือนมีเขาว่าจะถูกแทรกแซง
<chuckles> อาๆใช่ครับ
ถูกไหมฮะ งั้นผมก็เลยว่าสังเกตสังกาดูเนี่ยพอมันมีข่าวอะไรที่พอจะตีความว่า
อือฮึ
AOT เองอาจจะต้องมี การทบทวน
อือฮึ
นะสถานะคู่สัญญาของ King Power ตรงนี้มันก็มักจะเป็นบวกกับตัวราคาหุ้น AOT นะ
เออๆๆ
ดูสิก่อนหน้านี้มีใครเชียร์
ครับ อะฮะ
คือคนเชียร์มีแต่ว่าไอตอนที่มันลงมาเรื่อยๆเนี่ย
ครับ โอ้โฮ
ก็มีคนเชียร์อยู่นะแรกๆแต่พอไหลลงไหลลงไหลลงอ้าว
อือฮึ
ชักเริ่ม ไม่กล้าเชียร์กันละ
<chuckles> อาๆใช่
นะด้วยความสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อืมครับ
ถูกไหมฮะแต่มาวันนี้ก็ดูนะเริ่มจะมี
อือฮึ
การออกมาเนี่ยนำเสนอข้อมูล
อือฮึ
นะฮะแล้วก็มีการชี้ให้เห็นจุดแข็งของ AOT อยู่ซึ่งจริงๆแล้วเราก็พูดมาโดยตลอดว่า AOT เนี่ยจุดแข็งเลยอันดับหนึ่ง
อือฮึ
คือ Monopoly
<chuckles> ใช่
ไม่ Monopoly ก็เกือบจะ Monopoly 100% อยู่แล้วแหละ
อา
นะ
ครับ
แล้วก็ด้วยโครงสร้างทางธุรกิจที่มีความแข็งแรงอยู่แล้วฉะนั้นโอ้โหหุ้นลงมาเยอะๆเนี่ยอย่างไรมันก็น่าลงทุนนะผมว่า
อือฮึ อือฮึ <chuckles> น่าลงทุนก็เลยรอดูนะครับว่าก็ที่สำคัญคือเรื่องของการจ่ายค่างวดหลังที่เว้นไปเนี่ยนะฮะ จะเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยววันที่ 15 พฤษภาคมสัปดาห์หน้านะก็คงจะมีความชัดเจนตามที่ทาง OT เขายืนยันไว้นั่นเองครับ
แล้วก็เสริมเพิ่มเติมนะครับอย่างตัวของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลไทยที่คุณกรภัทรพูดถึงเมื่อสักครู่เนี่ย
ครับ ครับ
ว่ารุ่น 10 ปี
อือฮึ
นะของไทยเนี่ยปัจจุบัน 1.8% กว่าๆเท่านั้น
อา
นะในแง่ของยิวก็ตรงเนี้ยมันเป็นเครื่องสะท้อนว่า
ครับ โอ้โฮ
นักลงทุนเองก็คาดการณ์ว่าประเทศไทยเองอาจจะต้องมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงมาเพิ่มเติมนะฮะตัวของยิวพันธบัตรเนี่ยมันเลยไม่ขยับไปไหน
อืม อ่าอ่าอ่าใช่
ซึ่งถ้ามันเป็นลักษณะนี้นะก็คงจะต้องเฝ้าจับตามองหุ้นในกลุ่ม
ครับ
Finance
อือฮึ
นะที่ก่อนหน้านี้ราคาเองก็มีการปรับลงมาลึกนะโดยเฉพาะอย่างศรีสวัสดิ์คอร์ปอเรชั่นที่ก็มีแนวโน้มของการเติบโต
ครับ
นะฮะของผลประกอบการอย่างต่อเนื่อง แต่ราคาที่ปรับลงมาลึกตรงนี้มันก็เหมือนเป็นการเปิด ช่องเปิด gap นะฮะให้เริ่มเข้ามาทยอยสะสมเพื่อลงทุนตั้งแต่ระยะกลางขึ้นไปได้
อ่า
แล้วก็แน่นอนด้วยดอกเบี้ยนโยบายที่ปรับลดลงเนี่ยมันก็มักจะเป็นคุณกับหุ้น Finance
อือฮึ
ที่ต้องกู้ยืมมาเพื่อปล่อยกู้ต่ออยู่แล้ว
อ่าใช่
นะมันจะทำให้ตัวของ net interest margin เนี่ยนะฮะส่วนต่างดอกเบี้ยสุทธิตรงนี้มันทางออกกว้างมากยิ่งขึ้น
อืม อืม
อ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับภาพรวมตลาดหุ้นไทย